ดวงรายวันของคนที่เกิดวันพุธนะคะ ประจำวันที่ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ คนที่เกิดวันพุธนะคะ คนที่เกิดวันพุธวันนี้นะคะ ระวังปัญหาเกี่ยวกับเรื่องขัดแย้ง ระวังมีปัญหาขัดแย้งเกี่ยวกับเพื่อนร่วมงาน หรือเพื่อนในที่ทำงาน หรือมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องงาน ทำให้คนกุ้มอกกุ้มใจ คุณมีโอกาสได้เงินก้อนนะคะ เงินก้อนที่คุณรอ คุณมีโอกาสได้นะคะ ช่วงนี้นะคะ ความรักนะคะ ระวังจะมีปัญหาขัดแย้งเข้ามา แต่จะคุณมี ถ้าใครที่โสดอยู่จะมีคนเข้ามานะคะ จะมีคนเข้ามาจีบคุณ มีคนมาสนใจคุณนะคะ แต่คุณก็ยังไม่เลือกนะ คุณก็ยังตัดสินใจไม่ได้ ยังเลือกตัดสินใจไม่ได้ สำหรับคนมีคู่นะคะ สำหรับคนมีคู่ ให้ระวังในเรื่องของอารมณ์และคำพูดนะคะ ระวังในเรื่องของอารมณ์คำพูดนะคะ อย่าทิฐิเยอะนะคะ อย่าทิฐิเยอะนะคะ พยายามคุยกัน มี มีอะไรปรึกษากันนะคะ ช่วงนี้สื่อนำโชคของคุณวันนี้นะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้นะคะ คือ อายุของคนที่คุณรักนะคะ อายุของคนที่คุณรัก แล้วก็เด็กให้โชคนะคะ เด็กให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณวันนี้คือสีฟ้านะคะ สีฟ้า สีแดงนะคะ แล้วก็สีเหลืองให้โชคนะคะ เลขหน้าไพ่นะคะ เลขหน้าไพ่นะคะ ห้าสี่หนึ่ง นะคะ ห้าสี่หนึ่ง ขอให้คุณโชคดีค่ะ